สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องทิดยาวบ่าวอีสานครับ คือเก่าเหมือนเดิม แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเพ็ญเดือน 10 สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พิธีกรรมของอีสานบ้านเฮา อีกพิธีหนึ่งคืออุปโลกน์ข้าวสากนะครับ บุญห่อข้าวสากนะครับ ก็สิเฮ็ดห่อข้าวน้อยนะครับ อันนี้ <coughs> นี่เฮ็ดมาสิเอาไปบ้านจ้ำพี่น้อง สิเอาไปบ้านจ้ำ ที่ฉีกใบตองเป็นแบบนี้ เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยพ่อตู้แม่ตู้ เพิ่นพาเฮ็ด ความหมายของฉีกใบตองก็คือเป็นตัวแทนของครอบครัวของเฮานะครับ เพื่อที่สิสื่อสารกับให้ปู่จ้ำ ปู่ตาบ้าน เพิ่นได้รู้ว่าครอบครัวเฮามีจักคนจั่งซี้ครับ อันนี้ก็พ่อ แม่ ลูก มีลูกสองคนก็ฉีกสองอัน มีอิหยังที่จะให้ปู่เพิ่นรักสมรักษา เฮาก็สิมีรถ มีสัตว์ มีงัว มีควายอิหยัง เฮาก็ฉีกให้มันครบ ให้ปู่ได้รู้ว่าในครอบครัวของเฮามีอิหยังแหน่ ซั่น ย่าเฒ่าพาว่านะ เฮ็ดสืบทอดกันมา อันนี้คือสืบทอดจากย่าเฒ่า พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นพาเฮ็ดไว้นะครับ ก็เฮ็ดตลอด อันนี้สิเอาไปบ้านจ้ำนะครับ เก็บดอกไม้ใส่ ประเพณีทางบ้านทิดยาวก็เฮ็ดกันจั่งซี้นะครับ ส่วนห่อนี้ก็สิเอาไปวัดนะครับ ห่อนี้สิไปวัด ก็สิมีห่อให้ผี <laughs> วิญญาณบรรพบุรุษนะครับ เฮ็ดห่อข้าวน้อยไปยายให้เพิ่น เพิ่นมาถ่าเอาอยู่ข้างฮั้ว ข้างฮั้ววัด นำธาตุนำอิหยังไปซั่นล่ะเนาะ นะครับ อีกห่อหนึ่งก็สิเอาไปเลี้ยงปู่ย่าธรณี คุณแม่โพสพ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ เฮ็ดเตรียมไว้ แต่ว่าอันนี้สิเอาไปให้ปู่จ้ำ ให้ลูกชายเอาไปเด้อบักหล่านะ ไปปู่จ้ำนั่นล่ะ ครับ ลูกชายสิเอาไปบ้านจ้ำเด้อมื้อนี้ อันนี้ลงมาบ้านย่าครับ บ้านย่า <laughs> ลงมาบ้านย่าก็เลย บ้านเจ้าของอยู่ไกลนะครับ อันนี้ลูกชายสิเอาห่อของปู่จ้ำนะครับ ของปู่ตาบ้านเอาไปให้จ้ำนะครับ ส่วนผมก็สิไปวัดพี่น้อง ผมก็สิไปวัด สิเอาห่อนี้ไปให้ปู่เพิ่นอุปโลกน์เพิ่นล่ะเนาะ วัดก็บ่ไกลบ้านดอก อยู่ติดบ้านย่า คนหลายคนหลาย ญาติโยมกำลัง ไปใส่บาตรนะครับ กำลังใส่บาตรอย่างน้อยก็หลวงปู่มันก็สิเริ่มพิธี สวด พระหุง <laughs> เอาโค้งเบิดเลยบ่พ่อ
โค้งไปกระต้าเดียวก็ได้ดอกตู้โค้งกระต้า
ฮะ บักตู้แล้วมันอยู่ห่างกันอยู่แล้ว
เออตู้มันติดกันแล้วมันก็ ได้เบิด
ฮะ โค้งว่าพี่บ่ <laughs> บัดมาเที่ยวนี่สิบ่ขามมานี่คือจงทางเที่ยวไปเยอะ
เอาอย่าเที่ยวมาหนีตัว
คือจงทางอย่างดีซั่นน่ะ เอาจับ ผู้ห่างก็มีอยู่ เอาตู้ไว้ตู้ไว้พี่น้องเอ้ยถือกันอยู่ดอก <laughs> เตรียมไว้ให้ปู่เพิ่นมาเวียนโอ้ เพิ่นสิเวียนเพิ่นดึงสายสิญจน์แล้ว ดึงสายสิญจน์แล้วปู่ก็สิเวียน อยู่พุ่นล่ะพี่น้องเวียนอยู่หม้องนั่งฉันข้าวพุ่นล่ะ ครับ ปกติเพิ่นก็สิย่างออกมาเวียนอยู่ข้างนอกพุ่นล่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นย่างบ่ขยัน ปู่เฒ่าแล้ว <laughs> ปู่เฒ่าเข้าไปบ่ได้เด้คาสายสิญจน์
ยกขำ
ฮะ มันนั่นมันคาสายสิญจน์มันเข้าไปบ่ได้ <laughs> คนล้นศาลา ออกมาทางโรงครัวคือว่า
อาหารานิ สัปปริวารานิ ไปเปตานัง ยาตกานัง กินจิ มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา คณะญาติทั้งหลาย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และมเหสักหลักเมือง มาแจกให้ในครั้งนี้ แล้วจงพากันไปเกิดดีถึงสุขเถิด
ขณะนี้ หลวงปู่กำลังเวนห่อข้าวสากนะครับ เพื่อให้ญาติโยมได้เอาไป แจกจ่ายให้กับ ที่ปู่ย่าตายายนะครับ ที่มารอรับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราสิได้อุทิศไปหา
ปีหนึ่งไหมเพิ่นไปกินเพื่อเดียวไหม เข้าไปส่งไว้ให้ไว้อัน อาบอันอย่างมันก็ที่มองนั่นกันไปเรื่อยๆ
ตีฆ้องตีกลองแล้วก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีแล้วครับพี่น้อง ญาติโยมก็สิได้นำห่อข้าวสากไป ยายเพิ่นตั่วเนาะ ตอนนี้พิธีต่างๆก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง พิธีต่างๆเสร็จแล้วญาติโยมก็สิมาเอา ห่อข้าวเจ้าของตัวบัดนี้ ของไผของมันนะครับ ไปยายให้ ปู่ย่าตายาย ปู่
พากันเอาห่อเขาไปยายเด้อบาดเด้
สังกสายาสังกสีญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
อ
เสียงฆ้องเสียงกลองถือว่าเสร็จพิธีเรียบร้อย ญาติโยมก็สิหลั่งมาเอาแล้วครับบัดนี้
ถุงยางผู้ใดใส่
แตกมายก <laughs> ได้กะตาแล้วก็ ไป ประจำไปจุดไผจุดมันแล้วพี่น้องนะ เริ่ม สาธยายไปแล้ว แตกยั่วยกไปแล้วพี่น้องบัด <laughs> ฝาก ปู่กับย่าพี่น้อง <coughs> ประตู ไป อันนี้ไปไว้ไปหน้า เอาซื้อไว้ด้วยล่ะ ไปหน้า
ไปเดียวกันเนาะ ชวนอยู่ว่าไปพร้อมกันแต่เมื่อวานนี้บ่ไปเด้
เฮ็ดอะไรก็เป็นจังซั่นล่ะ
อุ้ย
อ๋อ หงายหลัง หงายหน้าแล้วมันหงายหลัง
ธูปดอกเดียวนี่พอไหม
เอาก็หลายหอด
หาเอเอ็นไปโลด
โอ้ยลม ได้ส่ำใดแล้วนี่
นี่เทียนดอกไม้อยู่นี่
อ่าเป็นจัง
สั่งมาเลยพ่อ ยาเหนือใหญ่ ญาติพี่น้องที่ มารับส่วนบุญส่วนกุศล พากันมาเอา อย่าไปยืมมันเพิ่นเด้อลูกหลานเอามาให้อยู่ หลานเอามา
เก็บเอาทุกอย่างเลยนะ
ฝากไปให้ปู่ย่าธรณี ให้ฮอดถึงทุกผู้ทุกคน มารับเอา เพิ่นก็ยายหลายอยู่อย่าไปยืมของเพิ่นอย่าลูกหลานมาทางเสียเอิ้นกันมา เดี๋ยวทีหลัง มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อลูกหลาน ไปหา
ไปน้ำมันก็ว่าง เอามานั่นที่ว่างไว้แต่
ได้แล้ว
ไปก่อนก็ว่าเล่าอะไรเก็บอันนั้นคนมากเศษขยะเนี่ยที่
ก็จะลง
ไปลงมาเรากลับมาค่อยไป
เรียบร้อย ไปเฮาบัด
น้ำมัน
แล้วล่ะ ก็ย้ายเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันก็เริ่มทยอยกันกลับ ครับผู้เข้าไปศาลา ถ้ารอรับ อาหารเนาะ ผู้กลับไปศาลากลับไปผู้เมื่อก็เมื่อนะครับ ครับพี่น้องครับ มาฮอดทุ่งนาแล้ว หน้าอยู่สองธง ธงนั่นให้น้องชายเอาไปพูน ครับมาฮอดหน้าแล้วก็สิ มาใหญ่อยู่นี่ครับพี่น้อง ปกติสิไปอยู่มุมพูนนะครับมุมโค้ง น้ำมันท่วมมันแท้ บ่อยากลุยไปก็เลยสิเอามือ ครับ โอ้ยใส่กันบ่ได้แล้วพี่น้องลม จังซี่ล่ะ เด้อปู่ย่าธรณี ลูกหลาน ได้นำ ข้าวสาก มื้อนี้เป็นมื้ออุปโลกน์ข้าวสากลูกหลานจะเอามา ย้ายมาจ่ายแจกให้ปู่ย่าธรณีคุณแม่โพสพ ให้มารับเอา ตกฤดูกาลครบรอบ อีกปีหน้าฟ้าใหม่ผู้ใดจังสิได้ กิน ลูกหลานเอามาแจกมาจ่ายมายายให้แล้วก็พากันมารับเอาเด้อ ปกปักรักษาทุ่งไร่ทุ่งนา ให้เขาให้ พืชผลทางการเกษตรให้มันงามบ่มีแนวมารบกวน ให้ได้กินได้ทานนำเพิ่น สาธุ <laughs> ครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นฤดูกาลอุปโลกน์ข้าวสากนะครับ เสร็จสิ้นไปแล้วก็สิปีหน้าฟ้าใหม่พู้นละจังสิได้มาเฮ็ดอีกเทื่อนึง นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา สู่ลูกสู่หลานนะครับถ้าหากว่าลูกหลานบ่สืบทอดไว้ประเพณีนี้ก็สิ จางหายไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ถึงแม้ว่าการถ่ายทอดของทิดยาวอาจจะบ่สมบูรณ์แบบแต่ก็ พยายามอยากจะถ่ายทอดออกไว้ให้ลูกให้หลานคนรุ่นหลังได้เบิ่ง นะครับเพื่อที่จะได้สืบทอดประเพณีอันดีงามไว้นะครับกับพิธีเอาประเพณี ห่อข้าวสากนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ